ติดตามเรื่องราวของพายุนะคะ
ค่ะ
เพิ่มเติมจากที่เจ้าหน้าที่จากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกไว้ จริงๆอ่ะตัวพายุเนี่ยนะจะส่งผลกระทบกับเราเนี่ย มากๆเลยเนี่ยจะเห็นชัดเลยก็คือวันที่ 22 นะคะ 22 ถึง
ค่ะ
24 กรกฎาคม นะทีนี้ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนในแต่ละวันเลยนะคืออย่างวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมนะเนื่องจากว่าฝนมันจะตกเพิ่มไงคือตอนนี้ฝนมันก็ยังตกเพิ่มอยู่
ค่ะ ใช่
นะคะมันเป็นปัจจัยอยู่เนี่ยแล้วทีนี้มันก็มีปัจจัยจากตัวพายุก็มาเพิ่มให้ฝนน่ะมันหนักขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะคะทีนี้อย่างวันนี้ก็เตือนนะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนจังหวัดที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ภาคเหนือเนี่ย 17 จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปางนะคะ พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัยค่ะ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะคะ นครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี เฝ้าระวังค่ะ
นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย8จังหวัดนะคะมีเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะคะ
ภาคกลางก็หลายจังหวัดเลยนะคะ มีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ราชบุรีนะคะ สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองค่ะ พระนครศรีอยุธยานะคะ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรีค่ะ จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และสมุทรปราการค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ 3 จังหวัดก็คือจังหวัดชุมพร ระนอง และจังหวัดพังงา อันนี้ต้องเฝ้าระวังหมดเลยค่ะ
นะคะวันนี้ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาก็มีการส่งเป็น cell broadcast นะคะ
ค่ะ
ก็ไปให้ที่จังหวัดน่านวันนี้ที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเขารายงานปริมาณฝนในช่วง
อืม
7 โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้โอ้โหสูงมากเลยนะคะจะไปอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะระดับสูงมากเพราะก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับทางด้านของปภ.ซึ่งเขามีการเตือนพื้นที่ที่วันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
น่ากลัวนะคะ
ค่ะ เขาเตือนที่จังหวัดน่านนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอสันติสุขค่ะ เพราะว่ามีฝนตกหนักแล้วก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยนะคะ โดยเฉพาะค่ะ บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและ พื้นที่ลาดเชิงเขานะคะ ของตำบลพงนะคะ อำเภอสันติสุข อันนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยค่ะ
ค่ะเรามีข้อมูลจากทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตซึ่งท่านเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ค่ะ
ท่านมาเปิดเผยวิเคราะห์เส้นทางพายุวิภาที่บอกว่าปัจจุบันแนวโน้มเคลื่อนตัวสู่ตอนบนของประเทศเวียดนามนะคะบริเวณจังหวัดไทบืนนะคะทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงฮานอยประมาณ100 กิโลเมตรนะคะคือท่านบอกว่าเดี๋ยววันที่22มันจะเป็นพายุโซนร้อนรุนแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ โดยจะเป็นพายุโซนร้อนรุนแรงนะคะ แล้วก็คาดว่าค่ะจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำ และก็ เคลื่อนตัวนะคะเข้าสู่บริเวณภาคเหนือของไทยนะคะโดยเฉพาะค่ะที่จังหวัดน่านนะคะแล้วก็จังหวัดเชียงรายก็ทำให้มีลมแรงนะคะตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ 21 กรกฎาคมไปจนถึง 24 กรกฎาคมนะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักมากนะคะวัดปริมาณเฉลี่ยเนี่ย 100ถึง300 มิลลิเมตรค่ะตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคมในหลายพื้นที่เลยนะคะและระดับความรุนแรงของฝนเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ 0.5 ถึง 0.9 นะคะมีความเสี่ยงสูงต่อเหตุการณ์น้ำไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันนะคะแล้วก็น้ำล้นตลิ่งอันนี้เฝ้าระวังด้วยค่ะ
เป็นห่วงนะหลายจังหวัดทางเหนือแล้วก็ทางอีสานตอนบนนะคะ
ค่ะ อืม
22-24 เนี่ยคุณเตรียมรับสถานการณ์เลย
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะเราปิดท้ายนิดนึงละกันเพราะว่าสหประชาชาติระบุนะเอเชียกำลังร้อนขึ้นนะคะกำลังร้อนขึ้นเกือบ2เท่าถ้าเทียบกับส่วนอื่นๆของโลกนะคะข้อมูลนี้ก็ยังระบุนะคะว่าสภาพอากาศที่มันเลวร้ายเนี่ยแน่นอนค่ะมันตามมาด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายอย่างปี
ค่ะ
2024 เนี่ยนะพายุหมุนเขตร้อนมันเป็นภัยแล้งอ่ะทำความเสียหายต่อภาคเกษตรกรรมเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาเห็นชัดๆเอาเห็นชัดๆเลยพายุไต้ฝุ่นยางิใช่ไหมตอนที่มาเนี่ยโอ้โหถล่มทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์ลาวไทยด้วยเมียนมาด้วยและจีนด้วยทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถึง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
1,000 รายด้วยกันนะคะ
ค่ะก็สภาพอากาศสุดขั้วนะคะยังทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยในเดือนกรกฎาคมปี 2024 ฝนตกหนักและดินถล่มนะคะในรัฐเกละค่ะทางตอนใต้ของอินเดียก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปเนี่ยมากกว่า 350 คนนะคะส่วนเนปาลค่ะก็มีฝนตกหนักนะคะเป็นประวัติการณ์ในเดือนกันยายนก็มีผู้เสียชีวิตไปเนี่ย246 รายค่ะสร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ 94 ล้านดอลลาร์ค่ะ
ปากีสถานเองก็มีฝนตกชุกที่สุดนะคะถือว่าเป็นประวัติการณ์ของเขาคาซัคสถานก็ไปเจอน้ำท่วมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าท่วมทั้งเมืองอ่ะจากการละลายของหิมะแล้วก็มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยฝนตกหนักสุดตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกนะคะ
อืม
ก็ถือว่า นี่คือผลกระทบที่เราเห็นได้จากอากาศที่มันเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ สุดขั้วนะคะอืม
จากภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะหมดเวลาแล้วนะคุณอรณิชา
ค่ะ ส่งท้ายไปกับ Report Short News นะคะ ดิฉันอรณิชา สุทธิเลืองชัยกุลค่ะ
ดิฉันเลล่าสารวงศ์ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ